ตูม ธรรมชาตินั่นแหละเราอ่ะ
ยืนยืน
เอาเอา เวอร์ชันน้ำเอาน้ำดีกว่า พี่นัทหนูว่าเวอร์ชันน้ำเราไม่รอดนะ พี่เขาก้อนหิน ให้ก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอแป๊บนึงเออนั่นแหละ เดี๋ยวเขารู้พูดอย่างนี้ด้วย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เขาพระอินทร์นะคะ แล้วก็เส้นทางที่เราจะเข้าไปในวันนี้นะคะ เป็นการเที่ยวแบบครึ่งวันค่ะ เข้าไปสู่ถ้ำนกนางแอ่นนะคะ ที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติลำคลองงูนั่นเองค่ะ ก็ตอนนี้นะทุกคนเตรียมตัวกันพร้อมหมดแล้วนะคะ ชูชีพก็ต้องพร้อมเนาะทราบว่าต้องโดดน้ำเข้าไปสองจุดเนาะโอเค นี่เลยประมาณนี้ จริงๆอะค่ะ ตอนนี้เขาเปิดเส้นทางอยู่สองเส้นด้วยกันเนาะ มีทั้งถ้ำเสาหินแล้วก็ถ้ำนกนางแอ่นนะคะ แต่วันนี้ที่นั้นเลือกเข้าเนี่ยจะเอาแค่ถ้ำนกนางแอ่นก็พอค่ะ คิดว่าน่าจะพอเพียงแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทีมกันดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปผจญภัยในสวนสนุกธรรมชาติสร้างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูกาญจนบุรีค่ะ
พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ
พร้อมหรือยังคะ รู้สึกคอแห้งแล้ว เนี่ย
Let's go Let's go
Let's go
ปากถ้ำนี่อยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อจะมีถ้ำ
อ๋อเราเราเราเดินไปจนถึงจนถึงตรงนั้นก็คือเราเดินไปประมาณสี่สี่กิโลใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ เราเนี่ยจากจุดรถครับ เราจะเดินไปถึงปากถ้ำครับ ปากถ้ำนี่คือครึ่งทางครับ จะเจอน้ำ
อ่าฮะ
ครับ แล้วจะกระโดดน้ำครับ
โดดหนึ่ง
สลับกับล่องเชือก
อ่าฮะ
ในถ้ำที่สองครับ
ค่ะ
ก็ไหลลงมาเรื่อยครับ สลับกับเดิน
ครับ
ถึงถ้ำสุดท้ายถ้ำเอเลี่ยนครับถ้ำสุดท้ายก็คือไฮไลท์เลยโดดจากที่สูง
อ่า
อ่าฮะ
แล้วก็ล่องประมาณร้อยเมตรครับ ขึ้นแล้วเดินขึ้นถึงรถห้าร้อยเมตร
โอเค
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ครับ อ่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
บาย
อุทยานแห่งชาติลำคลองงูตั้งอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี เป็นที่เที่ยวแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความสนุกสนานครบรสเร้าใจผจญภัย และที่สำคัญไม่ได้ยากเลยค่ะ ยากอยู่อย่างเดียวก็คือจองยากเท่านั้นเองค่ะ การมาเที่ยวที่นี่ถือได้ว่าครบรสชาติของการผจญภัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดินป่า ปีนเขา เข้าถ้ำ ว่ายน้ำ และไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ก็คือกระโดดน้ำค่ะ พอได้ยินว่าว่ายน้ำกระโดดน้ำบางคนถอยเลยเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นหรือว่าไม่ชอบความสูง เดี๋ยวดูกันค่ะว่าคนที่มีลักษณะอย่างนั้นอย่างเช่นนัทเนี่ยจะเที่ยวที่ลำคลองงูได้หรือเปล่า ที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูเขาไม่ได้เปิดให้เที่ยวทั้งปีนะคะ ในปีหนึ่งเนี่ยจะเปิดให้เข้าชมแค่ สอง เดือนเท่านั้นค่ะ และในปีนี้เขาเปิดในช่วงของเดือนมีนาคมไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนค่ะ ถ้าอยากให้ชัวร์ก็ไปติดตามที่ Facebook ของอุทยานแห่งชาติลำคลองงู เพื่อที่จะไม่ให้พลาดโอกาสนี้นะคะ และปีนี้เป็นข่าวดีนะคะที่เขาเปิดจุดท่องเที่ยวถึง สอง ที่ด้วยกัน ซึ่งก็คือถ้ำเสาหินแบบ สอง วัน หนึ่ง คืน แล้วก็ถ้ำนกนางแอ่นแบบครึ่งวันค่ะ ซึ่งรอบนี้นัดก็เลือกเที่ยวที่ถ้ำนกนางแอ่นแค่ครึ่งวันเท่านั้น ซึ่งเป็นที่ที่เรียกได้ว่าสวยแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่จะมาเที่ยวที่ลำคลองงูนั้นมีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆค่ะ เสื้อผ้ากางเกงขอให้เป็นชุดที่รัดกุมไม่อมน้ำ รองเท้าขอให้เป็นรองเท้าที่หุ้มส้น มีดอกยางที่เกาะเนื่องจากในถ้ำค่อนข้างลื่นค่ะ ของมีค่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องพกนะคะ เสี่ยงที่จะเสียหายเนื่องจากเราต้องลงน้ำ แต่ถ้ามีอะไรที่คิดว่ากันน้ำได้ แพ็คหนึ่งชั้นก่อนจะยัดลงในกระเป๋ากันน้ำ และอย่าลืมพกน้ำหนึ่งขวดติดไปด้วยค่ะ ไฟฉายคาดศีรษะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับที่นี่นะคะ เพราะว่าไม่ได้มืดขนาดนั้นค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะหลุดเข้าไปอยู่ในมิติหนึ่งที่แบบโอ้โห มีแบบนี้ด้วยเหรอ ชูชีพบังคับให้ทุกคนต้องใส่มีให้เช่าแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น กรุ๊ปของนัดนักท่องเที่ยว สิบ คนมีเจ้าหน้าที่ตามประกบถึง สี่ คนเลยนะคะ เรียกได้ว่าความปลอดภัยนั้นหายห่วงและก็ดูแลเราอย่างดีเลยล่ะค่ะ ไม่มีเบียดเสียดกับกรุ๊ปอื่นนะคะ เพราะว่าทุกอย่างจะทยอยเข้าทีละกรุ๊ป โดยไม่รู้สึกว่ามีใครรอใครเลยค่ะ ได้ข้อมูลพอสมควรแล้วเดินเท้าไปที่ปากถ้ำ สี่ กิโลเมตรตามนั้นมาเลยค่ะ
สวยจังเลยอ่ะ เหมือนลอกใหม่ๆเลยอ่ะ
ก่อนจะถึงปากทางเข้าถ้ำเราเจอกับคราบงูค่ะ ดูจากไซส์แล้วเจ้าของน่าจะไม่เล็กเลยล่ะค่ะ
จากข้างล่างอ๋อ
จงอางครับ
จงอาง
ถ้าเห่าจะมีสิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดเกต
โอเค
สิบเอ่อสิบห้า
สิบห้า โอเค จับเลย อ่ะทำไมมิลินวิ่งหนีคาบงูแล้วลูก <laughs> มิลิน <laughs> มิลินทิ้ง ทิ้งบอยเลยเหรอ ตอนนี้เดินมาประมาณ สามกิโลนะคะ แล้วก็เราก็ถึงปากถ้ำทะลุมิติเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อ่า ดูลักษณะค่ะ ไปเดินไปดูใกล้ๆ พร้อมนะคะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในแล้วก็จะถึงจุดที่เราจะต้องกระโดดน้ำจุดที่หนึ่ง
ทำไ
หลังจากเดินป่ามาแบบขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็มาถึงปากถ้ำจุดแรกก็คือถ้ำทะลุมิตินะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะว่าทะลุมิติยังไงค่ะ
ระวังหัวด้วยนะครับ
จ้ะ
เอามือขวาจับไว้หัวเลย
อืมจะเริ่มมืดแล้วใช่ไหมอาจกล้องอาจจะต้อง
ข้างหน้าสว่างข้างหน้าก็ดู
ได้ค่ะ ระวังหัวระวังหัว โอเคพี่เห็นทางแล้วค่ะ ก้มลึกก้มต่ำๆ
เป็นงงเลยละค่ะ มุดรูเล็กๆนั้นมาแล้วเราก็จะโผล่ที่ห้องโถงห้องนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นเหมือนอีกมิติหนึ่งเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยไปเดินดูใกล้ๆกันค่ะ
สวยจังเลยอ่ะ เข้าใจคำว่าถ้ำทะลุมิติละ โอ้ ดีงามมาก อือหือสวยมาก เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยอะ
ผมยังเสียดายผมมาผมมาครั้งแรก
เดี๋ยวจุดนี้นะคะ ทุกคนจะต้องเก็บอุปกรณ์กันที่ไม่กันน้ำใส่กระเป๋าไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกระโดดน้ำจุดที่หนึ่งกันค่ะ ตอนนี้ทุกคนต้อง รัดชูชีพนะคะ ให้แน่นๆเลย โอเค แน่นไหมคะ ค่ะ พร้อมนะคะ
อุปกรณ์ที่ไม่กันน้ำกัน
พยายามเกาะหินมานะ ระวังหัวนะคะทุกคน เดินดูซ้ายขวาและบนข้างบนด้วย
ระวังศีรษะ
เจ๊ไม่โดดเลยเหรอ ไม่โดด ไม่โดดว่ะ
เออมาทั้งที่ต้องโดดดิพี่ไม่โดดมันไม่ใช่ signature ของที่นี่
ไม่
ขาไม่ถึง
ไม่โดด พี่ไม่โดด
บิ้วกันระหว่างโดดกับไม่โดดให้ตายนัดก็ไม่โดดค่ะ
ถ้าจะถ่ายก็อยู่ข้างล่างถ่ายขึ้นมาตอนจังหวะโดดดีกว่าครับมันจะได้ภาพสวยกว่าละ
ข้างล่างดีกว่าเนาะ ใครพร้อมมาเริ่ม
เดี๋ยวเกาะหินรอก่อนนะครับ
มาเกาะหินรอค่ะ คนที่สอง
โอ้โห
จุดกระโดดน้ำจุดที่หนึ่งสูงประมาณสองเมตรค่ะ นัดซึ่งไม่เอาอะไรกับน้ำเลย ก็ถ่ายรูปให้ทุกคนค่ะ จากนั้นค่อยๆหย่อนตูดเบาๆลงน้ำไป
ช่วยด้วยฟองเบียร์
ระวังหินซ้ายหินซ้าย
โอเคซ้ายมาทีบทีบ อ่าทีบทีบโอเค มาแล้ว
เราสังเกตด้วยถ้าเกิดว่าเราเห็นมืดมืดดำดำข้างหน้าคือด้านล่างจะเป็นก้อนหิน
ได้
แล้วเราเห็นขาว
ไลฟ์ ชนพี่เลยชนพี่เลย พี่พี่ชนเองไม่ได้ชนพี่เลย
ชนหินแล้วตีนยันออกมาครับ
อยู่ฟังเบียร์ธรรมชาตินั่นละเราอ่ะ
ยืนยืน
เอา เอา
เวอร์ชันน้ำเอาน้ำดีกว่า พี่นัทหรือว่าเวอร์ชันน้ำเราไม่รอดนะ ทำไมหนูห่วงทำไมหนูเข้ามานี่เดี๋ยว
พี่เข้าก้อนหิน อายเขาอะ ผ่านมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ เจอน้ำปุ๊บ เรียบร้อย ทำไมดูเก่งอ่ะ เฮ้ยได้แล้ว เอออย่างนี้อย่างนี้ได้ตรงนี้ได้
เราพยายามอย่าเอาหัวไปด้านหน้าเพราะว่าเจอหิน
อ๋อเหรอระวังหินโอเค
แล้วมันจะชน
ได้ได้โอเค
ให้เอาเท้าไป
ได้ เฮ้ยหน้ามืดอ่ะ
ครับ ครับน้องใหญ่แล้วก็ปล่อยครับจับเชือกไว้แล้วปล่อยไปเลยครับปล่อย เนี่ย
ขาลงไปถ้าเจอหินก็ยันหินออกครับ
จับจับเชือกอย่าอย่าปล่อยเชือก
ได้ได้ได้ ได้ละได้ละ <laughs> วิดีโอก็จะถ่าย กลัวก็กลัว ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะได้ละตอนนี้มันยืนได้แล้วค่ะ
เจอหินแล้วใช่ไหม
ยัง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 ไม่เจอโอ้ยเจอหินละ เจอหินละ โอเค
ให้นัดเดินป่าปีนเขายังง่ายมากกว่าลงน้ำเยอะเลยค่ะ เป็นอะไรที่นัดไม่ถนัดจริงๆ แต่ที่ลำคลองงูทีมเขาเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะคะ เขา save เราแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ ตอนนี้เราล่องน้ำเข้าสู่โถงที่สองแล้วนะคะ จุดนี้เป็นจุดเงาอันเลื่องชื่อค่ะ
นี่จุดที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะจุดที่สองแล้วค่ะ
จุดที่สองนี้ถือได้ว่าเป็นจุดถ่ายรูปที่เป็น signature ของลำคลองงูเลยแหละค่ะ ใครที่เคยดูรีวิวลำคลองงูมาบ้างแล้ว รับรองว่าได้เห็นจุดถ่ายรูปของห้องนี้จะร้องอ๋อเลยแหละค่ะ โถงนี้ค่อนข้างมืดนะคะ แต่ความมืดนี่แหละค่ะที่ทำให้เราได้รูปและได้บรรยากาศที่แตกต่างค่ะ ออกจากโถงที่สองเดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่โถงที่สามค่ะ สังเกตไหมคะว่าลำคลองงูนั้นเป็นถ้ำที่ไม่ได้มืดค่ะ นอกจากการลอยไปตามน้ำ skill การปีนป่ายก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แต่ก็ต้องระวังหินที่แหลมคมด้วย ทีนี้ถ้าใครมีถุงมือติดมาด้วยก็ได้ค่ะ เพราะเวลาเรามีถุงมือแล้วก็จับเกี่ยวหินอะไรเนี่ย มันก็จะ safe กับมือมากกว่าค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ถ้ำที่สามนะคะ ก็คือถ้ำเอเลี่ยนค่ะ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในถ้ำเอเลี่ยนกันนะคะ ว่าทำไมถึงชื่อถ้ำเอเลี่ยน
นัดชื่นชมการบริหารจัดการของเจ้าหน้าที่ที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูมากๆเลย สังเกตไหมคะว่าเมื่อเข้ามาในถ้ำแล้วจะมีแต่กรุ๊ปของเรากรุ๊ปเดียวที่อยู่ตรงนั้นค่ะ ส่วนกรุ๊ปอื่นๆนั้นจะทยอยเข้ามากันเป็นชุดๆ เป็นลำดับต่อไปโดยที่ไม่ได้มาเบียดเสียดหรือมากดดันกันเลย ซึ่งเป็นระยะเวลาที่พอดีกันค่ะ ที่นี่ยิ่งเดินยิ่งเพลินค่ะ เพราะว่ามีจุดถ่ายรูปหลายๆจุดมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ เห็นหินไหมล่ะคะ ตอนนี้เราเดินมาถึงโถงที่สามแล้วนะคะ ที่นี่มีชื่อว่าถ้ำเอเลี่ยนค่ะ ไฮไลท์ก็คือหินที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับเอเลี่ยนเลยล่ะค่ะ อ๋อ แล้วก็สำหรับสายกระโดดน้ำพลาดไม่ได้เลยนะคะ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของถ้ำเอเลี่ยนก็คือมีจุดกระโดดน้ำที่สูงประมาณ สี่ถึงหก เมตร แล้วแต่ระดับน้ำในช่วงเวลานั้นๆค่ะ โถงที่สามเป็นอะไรที่อลังการมากๆเลยค่ะ ดูสิคะว่าตัวเราเหลือเล็กนิดเดียวเองค่ะ บ่งบอกว่าที่นี่นั้นยิ่งใหญ่มากๆ ส่วนความสว่างเหล่านี้ก็เพราะว่าด้านบนน่ะมีช่องให้แสงสว่างส่องลงมาค่ะ
ไหนอะมิลินชี้เอเลี่ยนให้ดูหน่อยอะ
นั่นไงคะหัวกลมๆน่ะเอเลี่ยนลองนึกดิพี่เอเลี่ยนเทพา
อ๋อเหรอ อ๋อ
Predator อะ
อ๋อเข้าใจละ
ถ่ายรูปตรงจุดนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายลงไปด้านล่างค่ะ ไปถ่ายรูปใกล้ๆกับหัวเอเลี่ยน ชื่อของถ้ำแห่งนี้ค่ะ ตอนลงมาดูใกล้ๆสังเกตดีๆจะมีสามหัวนะคะ หัวแรกจะเป็นหัวเอเลี่ยน ถัดมาจะเป็นหัวลิง และก็หัวที่สามจะเป็นหัวคล้ายๆกับปากไดโนเสาร์ค่ะ
เดี๋ยวเตรียมกระโดดน้ำนะคะหกเมตรนะคะ หมอวินก็มาเดินอ้อมกับนัท โอ้โห โอ้ โอ้โห
อันนี้เราโดบมาแน่นอน
น้าก่อนน้าจะน้อยกว่านี้ไม่ได้ ค่ะสอง โคตรหนาว
ส่วนคนประเภทเดียวกับนัทที่ไม่ค่อยจะถูกกับน้ำสักเท่าไหร่ เราไม่กระโดดค่ะ มีทางให้อ้อมไปนะคะ แล้วก็หย่อนตูดเบาๆแบบครั้งที่หนึ่งนั่นแหละค่ะ ลงไปในน้ำ และเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะลากชูชีพพาเราออกจากถ้ำค่ะ
ห้ามปล่อยเชือกเด็ดขาดเลยเหรอ
น้ำมันแรง
อ๋อโอเค
อุ้ยสบายจัง อุ้ยไปเลย
จุดไหนที่มีเชือกให้เกาะเจ้าหน้าที่จะบอกให้เราเกาะอย่างแน่นๆเลยล่ะค่ะ จุดนั้นมักจะเป็นจุดที่น้ำแรงมากๆด้วยนะคะ ถ้าใครมือหลุดแล้วล่ะก็อืมเอาเรื่องเลยแหละ เห็นไหมคะว่าคนว่ายน้ำไม่เป็นคนไม่ถูกกับน้ำหรือแม้กระทั่งคนที่กลัวความสูงสามารถเที่ยวลำคลองงูได้นะคะ ออกจากถ้ำมาเราก็จะต้องดันเนินอย่างนี้กลับไปที่ลานจอดรถไม่ได้กลับทางเดิมค่ะ แต่เป็นการเที่ยวแบบวนเป็นวงกลมค่ะ ระยะทางตรงนี้แค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น
ถึงแล้ว จบสิ้นแล้วนะคะกับทริปลำคลองงูค่ะ ครึ่งวันนะคะ ที่ถ้ำนกนางแอ่นสนุกมากค่ะ ได้โดดน้ำสองรอบเดี๋ยวไปถามความรู้สึกน้องๆกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
โดด โดดจริงเหรอโจโจรูปด้วยนะตอนโดดน้ำอ่ะ
น้องเบียร์ โดดน้ำเป็นไงบ้างคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ อายช่องเขา เปียกขนาดนี้ไม่โดดได้ไง โดดเสร็จแล้ว เนี่ยว่ายน้ำจนเหนื่อยเลย น้องๆคะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะทริปนี้
โอ้สุดมากคุ้มค่าครับ
เออ
รอมาปีกว่า
นี่เป็นไง
แล้วก็มากับทีมเนี้ย สุดทุกคนนะ
ใช่ไหม ใช่
สุด
สุดนะ โอเค สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
โอ้ยสนุกมากครับ วัดใจวัดใจตอนโดดน้ำ
สุดยอดเลยอ่ะ
อ่า
ใช่ต้องมาซ้ำครับต้องมาซ้ำมาซ้ำยังคุ้มเลย
เออ โอเค ไปอาบกลับไปอาบน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้คนนี้
วันนี้วันนี้
วันนี้เหรอคะ
ไหม
อ่า
ไม่ห้าม
กัปตันทีม
เหนื่อยเหรอ
เออ
ทำไมไม่ถอดเสื้อตอนโดดน้ำ เออ
เอาอีกแล้วอ่ะเอาอีกแล้วอ่ะเราอ่ะ
อ่า
ได้
โอเค
ได้